วันจันทร์แบบนี้แต่ก็ยังมีโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่หลายคู่เลยครับ และวันนี้เองผมก็มีแนวทางมาฝากสมาชิกหน้าช่อง1คู่เหมือนเดิมเลย และสำหรับท่านใดเนี่ยที่ยังไม่มีกลุ่มครอบครัว หรืออยากมาเป็นสมาชิกในกลุ่มครอบครัวนั้นนะครับ ทางเข้าอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ แล้ววันนี้เองนะครับผมก็อย่างที่เอ่ยไปต้นคลิปเลย ผมก็มีแนวทางมาฝากสมาชิก1คู่ คู่นี้จะเป็นฟุตบอลลีกโปรตุเกสคู่ระหว่างทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของริโออาฟ เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเป็นทีมหนึ่งนะครับที่แข็งแกร่งประจำลีกในตอนนี้เลยก็ว่าได้เพราะพวกเขาในกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย 5 นัดแรกในฤดูกาลนี้พวกเขาคว้าชัยไปได้ถึง 4 นัดและเสมอ 1 นัดด้วยกันครับ สถานการณ์ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงของตาราง ขณะที่ทีมเยือนอย่างริโออาฟเองครับผลงานย่ำแย่ไม่ชนะคู่แข่งมา 4 เกมติดต่อกันแล้ว และวันนี้สื่อต่างประเทศเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่ที่เกือบ2ช่วงตัวเลยทีเดียวนะครับ ขอแนะนำว่าเลิกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นได้เลยครับ เพราะว่าทางด้านลิสบอนเองเนี่ยเหนือกว่าในทุกๆด้านเลยครับ เกมรุกก็อันตรายทั้งทางด้านของกิโยเคเลสและเปาลินโยเองครับ ต่างก็เฉียบคมกันแบบสุดๆเลย เกมนี้มองว่าพวกเขาเนี่ยจะเปิดบ้านไล่บี้เอาชนะผู้มาเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับ สมาชิกมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยคอมเมนต์พูดคุยเข้ามากันได้เลย วันนี้มีไลฟ์สด 5 โมงเย็นนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยพร้อมรับแนวทางหน้าไลฟ์สดกันได้นะครับ และวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ